สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่อำเภอจอมพระนะคะ หลังจากที่เราไปต้นมะม่วงมาแล้วนะคะท้องก็หิวแล้วนะคะทุกคน ขับรถมาก็เข้ามาจอมพระก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านลาบปากนะคะทุกคน อยู่ฝั่ง ถ้าเราหันหน้ามาจากอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะทุกคนต้องข้ามมา กลับเลนมาทานอาหารก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งที่ร้านลาบปากนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วันนี้เราสั่งน้ำใสเส้นหมี่นะคะทุกคน มีหลายเมนูนะคะมีหลายอย่างแต่วันนี้แอดมินสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ ช้อนแค่อยู่ตรงไหน ไปนะ อ๋อเหรอคะ
เห็นว่านั่นนั่นนั่น
ไม่เห็นแล้ว
สีม่วง
เอาช้อนก่อนนะทุกคน ร้านลาบปาก หาง่ายๆนะคะทุกคนถ้าหิวนะคะก็แวะมาได้สั่งได้ นี่ค่ะทุกคน ก็จะขาย น้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสนะคะ สั่งทานกันได้เลยนะคะ หิวแล้วทุกคนหิวแล้วลุยแล้วนะคะ ไม่กินเผ็ดมาก ใส่น้ำตาล อันนี้น้ำส้มนะคะ นี่นะคะทุกคน ใส่น้ำขลุกขลิกนะคะทุกคนน้ำขลุกขลิกชิมก่อนค่อยเติมน้ำปลานะคะ โอเค แอดมินทานเผ็ดไม่ได้นะคะก็จะ เอาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาก๋วยเตี๋ยวนะคะ กล้องไม่ค่อยชัดนะคะ FC เนี่ย เป็นเส้นหมี่นะคะ น้ำใส ลูกชิ้นหมูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะทุกคน มาทานต่อนะคะทุกคน หิวแล้วหิวแล้วอืดหมดแล้ว ชีวิตติดคอนเทนต์มันก็จะอืดประมาณนี้นะคะ FC อร่อยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ แอดมินไม่ได้มากินนานแล้วนะนี่ ลืมบอกแม่ค้าว่า เอาน้อยๆ แม่ค้าให้เยอะมาก
แต่บางทีเราก็จะเมื่อยอยู่ มาเลยมาแล้วมา
เขาบอกว่า เป็นตะเมอยโผล่แล้ววะ แล้วเลยให้หลายแล้ววะ มารอบสายๆถึงเที่ยงนะทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละ อร่อยค่ะทุกคนเลยค่ะ ถ้าเราทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราไปไหนดีอะ เข้าเมืองหรือว่าจะไปแวะถ่ายงานที่ไหนเดี๋ยวคิดดูก่อนนะทุกคนเนาะ ก็ต้องผ่านต้นมะม่วงไปอีกแหละ <laughs> ขยับกล้องนิดนึง ขยายไม่ได้ได้แค่นี้ ร้านลาบปาก เขาขายอาหารตามสั่งทุกอย่างนะคะทุกคน มีลาบมีอะไรด้วยใช่ไหมคะ แม่ค้าขายร้านลาบมีอะไรทุกอย่างใช่ไหมคะ
ต้มลาบก้อย
ต้มลาบก้อยนะคะทุกคนต้ม
โอ้ย่างลิ้นย่างเสือมี
ค่ะ ตามป้ายนะคะมีป้ายอาหารหลายอย่างเลย เกือบ30 อย่างเลยพี่ เมนูทั้งหมด เมนูอีสานก็มีนะ ลาบเป็ดลาบหมูลาบเนื้อต้มแซ่บซกเล็กนะคะทุกคน ก็เนี่ยร้านลาบปากอาหารตามสั่งโทรสั่งได้ 0901855978 นะฮะ 0901855978 ก็อาหารตามสั่งก็จะมีกะเพราหมูกะเพราทะเลกะเพราเนื้อกะเพราหมูกรอบโหระพาพาเนื้อ คะน้าหมูกรอบผัดพริกแกงข้าวผัดหมูไก่กุ้งนะคะผัดเปรี้ยวหวานราดหน้าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวหมูเกาเหลาหมูเนื้อสุกี้ยำรวมมิตรแล้วก็ยำหมูยอนะทุกคน ก็สั่งทานได้นะ เมนูแกงก็มีสั่งได้ที่ร้านนะฮะ โอเคเดี๋ยวแอดมินขอตัวกินก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเส้นจะอืดหมดแล้วเนาะก็ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะ แวะมาทาน ก๋วยเตี๋ยวร้านลาบปาก ริมถนน214นะคะ อยู่ทางเข้าอำเภอจอมพระนะคะทุกคน ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวยังไง ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะกินจบก่อนนะทุกคนแล้วก็ ค่อยไปต่อนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ